ไม่มีความจำเป็นต้องตอบเอาข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ ข้อที่สองท่านนึกย้อนกลับไปว่าเออท่านมีประวัติเสี่ยงไหมแต่ต้องตามเกณฑ์นี้นะครับ หมายถึงว่า หมายถึงว่าถ้าท่านของรัฐได้ทุกแห่งเลยครับ เราดูแลอย่างดีกระทรวงสาธารณสุขดูแลอย่างดีครับ
โฆษกกระทรวงสาธารณสุขได้พูดนะครับผมว่ามาได้นะครับผีน้อยห้ารายกับจากเกาหลีเนี่ยไม่ทีนี้พบใหม่อีกรายหนึ่งนะครับสตรีนะครับ สามีเป็นชาวฟินแลนด์นะครับอยู่ที่หมู่สามตำบลห้วยกระเจ้า นะครับรักนะผมผมเรียนเลยนะครับอยู่มกาลัก นี้เราก็มาดูว่าผู้สัมผัสโดยความเห็นชอบของ คณะกรรมการควบอันนี้อีกรายหนึ่งนะครับ ไปเที่ยวผับเหมือนกันนะครับก็เรียนว่าวันนี้จะมีประกาศตรงนี้นะครับแล้วเนี่ยนะครับ คิดว่า คงจะไม่ควบคุมได้ ได้ทำการ ฉีดนะครับตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปเราจะระดมทำก็ก็เรียนให้ให้ทราบนะครับ
เชื้อเนี่ยจะสำแดงออกมา เต็มที่เนี่ยมันใช้ห่วงเวลาในห่วงไหนที่มันจะพีคที่สุด
วันที่เริ่มมีอาการ หรือว่าวันที่เราเจอเขานะอย่างเช่น อันนี้ก็คือส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดของผู้ป่วยนะแต่ว่าทุกโรค
ทางท่านผู้ใหญ่ทางจังหวัดตอบ ได้ไหมครับ เพราะว่าเป็นผู้ที่รู้จริงหรือทางอำเภอ ใช่ไหมครับ
ถึงวันนี้ผมยังโทรไม่ติดเลยครับ นะครับผมยังไงรบกวน ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้ครับใครที่สอบถามเข้ามานะครับผมก็พยายามที่จะปัดไปให้โทรไปฝากรบกวนเรื่องนี้ครับ
ครับเอาอย่างนี้นะฮะ ไม่รู้ นั้น อันนี้ก็จะรับไว้นะครับรับไว้แล้วก็เดี๋ยวก็จะตั้งว่าวันนี้ เวร
ประชาชนของพวกเราเนี่ยเชื่อเหมือนกับที่เราเชื่อ โดยที่เรากระจายข้อมูลออกไปให้มากที่สุด ชัดเจนเนี่ยผมว่าอย่าเพิ่งให้ข่าวดีที่สุด